งูจงอางมาหาผมแต่ว่าบ่เข้าไปเฮ็ดผมหรอกแต่ว่ารวยหลายรวยหลายหลายอยู่บาดนี้มันก็ยกข้อขึ้นให้ผมเนาะ
ครับ
ยกขึ้นทีละตัวเด้
หลายโตบ่อ่อน
มามาจักตัว
สามตัวมาสามตัวครับ
ปาดงูสามโต
ตัวใหญ่ทำทำคอนอยู่แล้วครับ
ปาด
ยกข้อขึ้นสูงนี่ผมได้บอกว่าหมอบลงหมอบลงงูก็คอยหมอบลงหมอบลง ยกขึ้นทีละตัวบันบ่หนีเด้
บ่หนีเลยติครับ
ครับบัดนี้ยกขึ้นถึงสามตัวนี่ผมก็ว่าไป ไปครับต้องไปพร้อมกัน
บัดไปไปพร้อมกัน
ผม ครับไปพร้อมกัน
หลวงพี่ฝันเมื่อเมื่อไหนเนาะครับ
วันวันขึ้นที่สิบครับผม
ขึ้นวันที่สิบ
ครับผม
ขึ้นวันที่สิบมื่อนี้วันที่สิบสองเนาะ
ครับครับผมบวชวันที่ยี่สิบหก
ก่อน
โอ้จ้า
อืม
ปาดแสดงว่าเจ้าที่เจ้าพุ่มเพิ่นมาหาเด้เนาะ
ครับผมจนย่านเนาะผมฝันป๊าดว่ะ
ตื่นขึ้นมาย่านเลยแม่นบ่
ผมจะเดินกันมาอั่นอาจารย์เพิ่นตีควงประมาณตีสามกว่าๆ
ครับผม
ผมจะเดินกันมาห้วยฝันตัวนี่วะผมว่าติฝันมาตีสู่เนี่ยคู่ฟัง ผมก็เลยว่านี่มันสิวนเจ็ดสามบ่ตอนนี้ผมว่า
โอ้ยว่าเพื่อนนั่นนั่นนั่นโยมพอก็คิดว่าเจ็ดสามรถแล้วล่ะเนาะ
ครับผม ผมก็ว่าเจ็ดสาม
แม่น
พอจงอ่างสามโตไหม
ครับยกข้อใส่บ่นี่มันตะว่าไปทางผมเด้ผมก็ว่าหมอบลงหมอบลงบัดนี้เพิ่นก็ค่อยหมอบหมอบลงก็ลุย
บอกเพิ่นบอก
ครับ ผมก็บอกว่าหมอบเพิ่นหมอบลงหมอบเพิ่นก็หมอบหมอบหมอบลง
เพิ่นก็หมอบลงเลย
โอ้เพิ่น
ครับ
ติครับว่า
ก็หมอบ
ครับหมอบลง
เพิ่นเพิ่นก็ย่านเฮาคือกันตัวนี้
ครับ บัดนี้เพิ่นก็ลุยลุยอยู่หั่นบนนี้บัดนี้ตัวอื่นก็ยกขึ้นอีก
ครับ
ยกขึ้นพร้อมสามตัวบัดนี้ผมก็ว่าไป
ยกขึ้นกัน
ไป
ยกขึ้นพร้อมกัน
บ่ยกขึ้นทีละทีละตัวแล้วครับ แต่ว่ายกขึ้นเทียบพบสามตัวแล้ว
ครบสามตัว
โอ้
ผมก็บอกแล้วว่าไปวันนี้เพิ่นก็ไปถึงสามตัวไปพร้อมกันลุยลุยครับเนี่ยเนี่ยไปพร้อมกันเรื่อยๆครับ
ไปพร้อมกัน
โอ้ว่าผมก็ว่าแปลกคือกันครับ
สามเจ็ด
ครับผมก็ว่าสามเจ็ดเจ็ดสามนี่แหละ
โอ้เป็นฝันที่แปลกมากเลยเนาะ
แมน
ครับผมผมเป็นญาติเนาะป้าผมไม่เคยฟันนี่เทีย
ได้จักมือก็ครับ ที่บวชเข้ามานี่แล้ว
ผมบวชวันที่ยี่สิบหกได้เมื่อว่ายี่สิบหกวัน
ยี่สิบหก
ครับ
บวชยี่สิบหกเอาได้
สิบกว่ามือแล้วเหรอครับ
สิบกว่ามือเนาะ
ปากกาย่าย
ครับ
กับว่าท่านฝันจักเทียนหัวแต่ฝันนี่มันบ่ครับ
ครับหกแต่ฟันนี่แหละครับ ผมบวชกับมอบแต่ฟันมือคืนวันที่สิบ
ขึ้นวันที่สิบ
อยู่กุดนี่บ่ค่ะ
ครับคนนี้แหละครับ ผมอยู่คนนี้เนี่ยคู่ก็อยู่คน
โอ้ เพื่อนบอกเพื่อนว่าพุ่มกุดนี่นี่ตั้งแต่กี้อั่นปูจอยเนาะ
ครับ
เออตาจอยน่ะเราบวชอยู่นี่เราก็ฝัน
บัดนี้ผมพอดีบอกขึ้นเอ่อฟังได้ขึ้นบัดนี้ผมบวชมาขึ้นแรกกันบ่
ครับผม
มาบัดนี้ผมลงไปเข้าห้องน้ำลึกเด้ลึกเสงัดพุ่นละป้าคือปวดท้องแห้งแค่ผมว่ากล้าไปบ่ผมคือว่าในใจว่า ผมคือว่าในใจว่ามีหยังก็มีแต่ไว้ผมว่าเลยตัดสินใจ
ครับ
ออกไปสายแย่งมาบัดนี้งูตันหนาผมยวนล่ะ
อือ
งูดำเด้เพราะว่าที่แรกผมก็จำไม่ผมก็ว่าไปต่างคนต่างไป
อืม
ผมก็บอกวางสิเพิ่นกับลุยลุยไปรู้ดิบ่เห็นทางผมเด้
อืม ตัวใหญ่บ่ครับ
ซ้ำแขนนี่แหละครับโอ้ยบอกมาผมคิดลุก
โอ้ยแม่นนี่ลุงพีเราขนขิงลุกเลยครับพี่น้อง
แม่น
ผมว่านั่นผมคิดลุกเลย
โอ้ย
แต่ว่าเพิ่นสิหันหัวไปทางคุณเด้หางหางมาที่อยู่พาดอยู่หม่องหัวนอนผมนี่
ครับครับ
แต่ว่าหัวนี่เป็นพุ่นผมยังไฟสายไปพาดไปมันสิเห็นเลย ผมสิเห็นแม่นบ่แต่ว่าเพิ่นก็บ่เห็นหยังผมก็ว่าไปต่างคนต่างไป ผมก็บอก
เพิ่นก็ไปเล่นบ่
ครับ เพิ่นก็ไปลุยๆไปนั่นไปเข้าหมองนั้นก้อนหินอยู่นั่นครับ
โอ้
เอ๊ะผมก็แปลกใจคือกันเว้ย
แปลกเนาะ
วันนี้รุนไปวันนั้นว่าผมผมก็มาฝันอีกขึ้นวันที่สิบนี่แหละฝันเห็นงูอีก
บาดนี้มาฝันเห็นงูอีกที่ตั้งแต่มือนั้นเห็นเป็นตัวตัวเป็นเป็น
ครับ เห็นตัวเปลี่ยนบาดเลยมาฝันมาขึ้นที่สิบแห้งจังก็นั่นบาดโอ้ว่าผมเปลี่ยนยานว่ะ
จงอ่างใหญ่เลยทีครับ
ต้องอ่างไงครับ ชู่ขึ้นโอ้ยผมเปลี่ยนยานเนาะฟาดว่ะ
รุ่นทอต้นไม้พุ่นบ่ครับ
นี่มีท่อนี่นะครับ
ท่อขอน
โอ้ทอขอนทอขอน
นี่ท่อไม้นี่นะครับ ครับ
งูใหญ่เลยตัวนี้
ผมก็บ่เคยฝัน ครับงูไงฝันว่าผมเคยฝันสีครับอย่างเนาะ
โทษโทษฟัน
นี่ แค่นี้แหละครับ ผมก็ฝันแค่นี้แหละ
หลวงพี่ได้ตีเป็นเจ็ดสามแมันบ่ค่ะ
ครับเจ็ดสามเพื่อเพื่อกติแปดเจ็ดสามไปพี่แหละผมคิดว่าว่า
แปดเจ็ดสาม
อืมแต่สามตัวเนาะ
ครับ ภาคกับตีเป็นแปดไป
ครับถันมานั่นกับแปด
ในใจคิดของผมว่า
แปดเจ็ดสามแม่นพระพระก็เป็นเจ็ดเป็นแปดนี่แล้ว
ครับแปดเจ็ดสามครับ
แปดเจ็ดสาม
ครับ
แต่อยู่แล้วงูก็เป็นเจ็ดอยู่แล้ว
เนาะ
ครับ
สามกับสาม
ครับสามตัวเพราะว่ายกขึ้นมันสู้ข้อขึ้นนะครับเพิ่นสู้ข้อขึ้นผมก็บอกหมอบลงเพิ่นก็หมอบลง
สามตัวเนาะ
อืม
บวชวันที่ยี่สิบหก
แล้วบวชวันที่สองหกวันที่เศร้าหกอายุหลายปานไหนเนาะ
ผมเกิดพศสิบสองไหมห้าสิบสองบ่หรือห้าสิบสาม
เกิดพศสิบสองอายุห้าสิบสองปี
ครับผม
ห้าสิบสองสองห้าห้าสอง
เกิดวันที่เท่าไหร่ก็ยี่
พศสิบสองบวชบวชวันที่ยี่สิบหก
หมอบวชวันที่ บวชวันที่ยี่สิบหก
โอ้ บวชวันที่ยี่สิบหก
เขียนบวชยี่สิบหก
ไปไปไปลูกไป
บวชยี่สิบหกอายุห้าสิบสองอายุเรา
เอามัดบอก
เอาเลยเขียนลงไปเขาพี่น้องเพิ่นไดถามมาอีกแล้ว
ครับให้โชคให้มันเด้อ
ครับเพิ่นไดถามว่าเอ่อหลวงพี่เพิ่นอายุเท่าใดเขาเพิ่นก็สิถามมาอีกเลย
อายุห้าสิบสองมันบ่
ครับผม ครับผม
ครับ เกิดพศสองพันห้าร้อยสิบสองห่วย
อายุห้าสิบสองคือลงแต่สองใช่ปะ
อืม
อายุห้าสิบสองปี
พศสองห้าหนึ่งสอง
อ่าสองห้าหนึ่งสอง
พศเกิดสองห้าหนึ่งสองเขียนลงไปรดพศเกิดห่วยมันมาลงตรงกันพอดีเด้น้อง
ตรงกันยังไงครับ
สองห้าหนึ่งสอง
สองหาหนึ่งสองเนี่ย
ครับ
สองห้า
บ่ชัดว่าสันบ่ชัดกับฟังเสียงเอาเด้อครับพี่น้องต้องขอโทษขออภัยหลีครับอยู่นี่ครับบ่ชัด
หนึ่ง อ้าว บรรยายให้เพิ่นฟังหน่อย
แต่ว่าแนวความฝันหลวงพี่นิมนต์เว้าความฝันให้พี่น้องเพิ่นฟังอยู่นะครับ
อันผมฝันเห็นงูใหญ่ครับ อันนี้เพิ่นก็ยกข้อแต่ผมยกขึ้นเทละตัววันนี้เพิ่นก็หมอบลงแค่ครบสามตัวแล้วเพิ่นผมก็บอกเพิ่นเลื่อยไปเพิ่นก็เลื่อยไปเลยไหมครับ
โอ้บอกให้เพิ่นเรื่อยไปเพิ่นกับโอ้เพิ่นสู้ข้อขึ้น
ครับสู้ข้อกันทีละตัวแล้วก็เพิ่นก็ลงเพิ่นก็บ่ไปเพิ่นจะไปพร้อมกันไหมครับ
เทละโตมันบ่ครับ
โอ้ล่อ
อืม
ครับเพิ่นก็รอเพิ่นจะไปพร้อมกัน
สู้ข้อล่อกัน
บาดชู้ข้อขึ้นครบแล้วไปเลยมันบ่ครับ
ครับไปพร้อมกัน
ชู้ข้อขึ้นครบสามตัวแล้วก็ไปแล้วก็จากไปเนาะ
ครับผม
ถ้าตาม ความความฝันนี่ ตามนิมิตนี่หลวงพี่ถ้าแปลเป็นตัวเลขหลวงพี่แปลว่าอย่างไรครับ
ครับเจ็ดสามครับ
เจ็ดสามมันบอกครับ
ครับผม
งูก็เป็นเจ็ดเนาะ
ครับ
งูเป็นเจ็ดหลวงพี่เป็นแปด
ครับ
งูก็สามตัวเอ้ยเป็นแปดเจ็ดสามเนาะ
ครับผม
เอาตัดตัด
เป็นแปดเจ็ดสามเด้อพี่น้อง เขียนเขียนลงไว้น้ำครับ ต้องขอโทษขออภัยหลีครับสำหรับภาพสัญญาณ อยู่นี่อับสัญญาณตลอดอยู่วัดดงนาเพลิน
ค่ะนี่ก็เป็นสรุปตัวเลขของหลวงพี่บวชใหม่วัดดงนาเพลินเนาะค่ะในวันที่ 16 มิถุนายน 2565 นี้เนาะค่ะเพิ่นก็ได้นิมิตฝันเห็นงูจงอางใหญ่สามโตวเนาะค่ะ มาเลื่อยมาหาเพิ่นอยู่หนากุดเนาะค่ะหนากุดเพิ่นก็คือตรงนี้เลยเนาะค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางที่เพิ่นตีให้ก็คือเพิ่นตีเพิ่นเป็นแปดเนาะค่ะ งูก็เป็นเจ็ดเนาะค่ะ งูก็เป็นงูมาสามตัวก็คือสามเนาะค่ะเพิ่นเลยตีให้เป็นแปดเจ็ดสามเนาะค่ะแล้วก็สองตัวก็ได้อยู่ที่เจ็ดสามเนาะค่ะ ค่ะตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เขาสิทธิ์หลุดเนาะค่ะแอดก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ ของตามภาษาคนมักเลขเนาะค่ะ ค่ะถ่ายคลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านถูกหวยรวยเงินทองนะคะโชคดีมีชัยสุขสุขคนเด้อค่ะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ